ข้าคือเฒ่าชราชื่อว่าตาชูชก ตัวสั่นงันงก ยาจกเข็ญใจ เที่ยวเร่ร่อนจรจัดไปทุกวัดทุกที่ เงินทองไม่มี เลี้ยงชีวีไม่ไหว พ่อแม่นั้นนาท่านก็มาตายจาก พี่น้องก็จนยาก เลี้ยงปากท้องไม่ได้ ขอทานไปทั่ว ตั้งแต่ตัวเล็กๆ ขอมาตั้งแต่เด็ก จนถึงเดินไม่ไหว ที่ไหนมีงานวัด เขาผูกพัทธสีมา ผมต้องหากะลา เอาที่ใบใหญ่ๆ นั่งตรงปากประตู ชูกะลาขึ้นขอ ทำมือหงิกมืองอ ประเดี๋ยวก็ขอได้ จากบ้านทุนวิทย์ เที่ยวไปทั่วทิศา ถึงอเมริกา ผมก็เคยไปไทย ที่อเมริกา ผมนี่นาชอบชอบ เพราะมีพวกฮิปฮอป มันเต้นกันสะใจ มันมีโย มีเยว มันมีเฮว มีฮึบ มันเต้นจังหวะยึบยึบ ผมนี่ชอบบรรลัย ผมเดินทางขอทาน ผ่านมาถึงที นี่ เห็นพ่อแม่น้องพี่มาที่นี่มากมาย เห็นเขานั่งฟังธรรม ผมจำจะขอทาน ใครมีข้าวสุกข้าวสาร ผมเอา 10 ล้อมาใส่ จะให้กล้วยก็เอา จีกมะพร้าวก็ชอบ ขนมเคี้ยวกรอบๆ แฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ ถ้าไม่ให้ข้าวของเงินทองก็ดี บอกจริงๆ น้องพี่ ตอนนี้ไม่มีเงินใช้ ถ้าใครให้แบงค์พัน ฉันก็มีเงินทอน ถ้าใครให้แบงค์พัน ฉันก็มีเงินทอน แต่แบงค์เก๊ช้าก่อน เพราะมันใช้ไม่ได้ ใครให้เงินชูชก ขออย่าให้ตกยาก ให้ร่ำรวยมากๆ เป็นเศรษฐีใหญ่ เป็นเศรษฐี